สวัสดียามเช้านะครับนะ เมื่อวานนี้ก็มีถาดเหยื่อเข้ามาใหม่นะครับนะ ก็นะที่ชอบถาดใบใหญ่ๆนะครับ ผสมเหยื่อได้ทีเป็นกิโลนะครับ นี่ครับ เมื่อวานนี้เข้ามานะครับ เป็นของเบนนัวนะครับ นี่ครับ วัสดุ PC อย่างดีนะครับนะ นี่ครับ ความลึกนะครับนะ ความลึก ฝานี่ก็ฝา 18 เซนนะครับนะ ส่วนตรงนี้ก็ความกว้างตรงนี้นะครับ ความกว้างตรงนี้ก็ 20.5 นะครับ 20.5 นะครับ ฝาจะไม่ชิดนะครับนะ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ลึกมากครับ ลึก 10 เซนนะครับ นี่ครับ ความลึกตรงนี้นะครับ 10 เซนนะครับ ใช้กับเก้าอี้ ใช้กับกระติกได้ทุกอย่างนะครับ เก้าอี้ผ้าบัลลังก์นะครับ นี่ครับ วัสดุอย่างดีนะครับนะ นี่ครับ ตอนนี้สินค้าก็มาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ผสมทีเป็นกิโลนะครับ เดี๋ยวเทียบให้ดูกับถาดที่แถมมากับเก้าอี้นะครับนะ ดูความต่างนะครับ ดูครับ ชัดเจน ความลึก ความกว้างนะครับ ชัดเจนนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ นะครับ ใหญ่กว่าแน่นอนครับ แล้วลึกกว่าเท่าตัวเลยครับ ดูครับ ความลึกนะครับ นี่ครับ นาๆที่สนใจนะครับ ก็ราคาหน้าร้านก็อยู่ 330 บาทนะครับ ถ้าออนไลน์ก็มีค่าจัดส่ง 70 บาทนะครับ ก็สนใจก็แวะมารับชมหน้าร้านได้นะครับ สุขสวัสดิ์ 37/7 นะครับ สามแยกพระประแดงนะครับ นี่ครับ หน้าร้านก็เปิดทุกวันนะครับนานะ นี่ครับ ของแบรนด์ BN นะครับ เบนนัวนะครับ งานดีแน่นอนครับ ของบริษัทนี้นะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณนานะที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม